ขอให้พากันคำนึงถึงการภาวนาบ้างนะ เวลาจะหลับจะนอนอย่างไรก็ตามขอให้ได้สักสิบนาทีนะหลวงตาขอบิณฑบาต เพราะใจนี้เป็นสำคัญมากนะใจไม่มีป่าช้ามากี่กับกี่กันตาย ร่างนี้เข้าสู่ร่างนั้นเกิดตายเกิดตายมานี่ตลอดถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องฉุดลากออกจากวัฏวนก็จะต้องวนอยู่นี่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงขอให้พากันบำเพ็ญคุณงามความดีเข้าสู่ใจ การทานเป็นพื้นฐานของเราอย่าปล่อยอย่าวางศีลก็ให้พากันรักษาการภาวนาเวลา อย่าเฉพาะอย่างวิ่งเวลาจะดับจะนอนขอให้บังคับตัวเองให้ดีนะ กิเลสมันจะบังคับเราใส่เสื่อใส่หมอนก่อนนะพอเราจะว่าภาวนาเนี่ยแอบมันนี่เหนื่อยมากไปทำงานมาเหนื่อยวันไหนไม่เหนื่อยมันจะตายเพราะกิเลสต้องไปถลุงไม่เห็นพูดบ้างแต่เวลาจะมาภาวนาเพียงสิบนาทีนี่ทำไมถึงยากนักยากหนาให้กิเลสเอาไปถลุงหมอนมันนานเท่าไหร่ หมอนมีไหมบ้านเราไม่มีหมอนมันก็ล้มนอนได้ถ้ากิเลสพาให้นอนที่ไหนมันนอนได้ทั้งนั้นแหละถ้าว่าจะหา อัดหาธรรมไหว้พระภาวนานี่ความเหนื่อยล้าความขี้เกียจขี้คร้านตามๆกันหมดเลยนะ มากันหมดลากลงหมอนได้ยินแต่เสียงหมอนแตกตะอูมเนี่ยอ่ากิเลสความขี้เกียจขี้คร้านไม่แตกมีแต่ความกิเลสความขี้เกียจขี้คร้านฟาดหมอนแตกเลยให้พากันระมัดระวังให้เอาจริงเอาจังนะ คืนหนึ่งหลวงตาขอบิณฑบาตนะ ขอให้ได้คืนหนึ่งสักสิบนาทีนั่งภาวนาสงบใจดังที่กล่าวนี้นะ ได้ทำบทใดก็ตามพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆตามแต่จริตชอบให้เอาบังบริกรรมให้ตั้งสติจ่อไว้ตรงนั้นไม่ต้องหวังมรรคผลนิพพานที่ไหนหวังตั้งแต่ให้ คำบริกรรมกับสติบังคับให้อยู่ด้วยกันกับจิตนั้นเท่านั้นเอาหวังเท่านั้นนะ เราแล้วจะได้เห็นสาระคุณ ของธรรมพระพุทธเจ้า ธรรมพระพุทธเจ้าที่เลิศเลอจริงนั้นออกมาจากใจนะ ท่านจดจารึกออกมาเป็นคัมภีร์ใบลานเพื่อเราจดจำแล้วก็มาปฏิบัติแต่เรานี่จำไม่เฉยไม่มาปฏิบัติมันไม่เกิดประโยชน์อะไรยังขอให้มาปฏิบัติบ้างเพื่อเป็นผลเกิดขึ้นมาภายในจิตใจของเรา